ข่าวด่วนครับทุกคน อย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดช่อง YouTube Recap หมอลำนะครับ ที่สุด Official 50,000 Subscribe แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าทำเอาพี่กระติบนะครับ เจ้าของช่องเนี่ย โอ้โหกรี๊ดกราดกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับพี่กระติบเจ้าของช่องนะครับที่สุด Official ครับทุกคน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องเลยที่ support น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็ reaction ให้พวกเราได้เห็นเนี่ยมาได้ตลอดครับทุกคน โอ้โห เป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ เท่าที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้เห็นทางด้านช่องที่สุด Official เนี่ยได้มีการลงคลิปหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือน่ารักมากครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าอย่าท้าทายกับระบบนะครับทางด้านช่องที่สุด Official ครับทุกคนเมื่อคืนนี้เหมือนกับว่าได้มีการทำคลิปวิดีโอครับ แล้วก็ท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะครับ เห็น FC แฟนคลับส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสบอกว่าก่อนที่จะถึง 50,000 Subscribe เนี่ยนะครับทุกคนทางด้านช่องพี่เขานะครับมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 40,000 กว่าๆใช่ไหมครับ ตอนนี้ 50,000 แตกแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางด้านคุณกระติบนะครับทุกคนได้ออกมาแบบว่า โอ้โหกรี๊ดกราดนะครับ ตอน 50,000 Subscribe แตกนะครับ ขออนุญาตบางช่วงบางตอนนะครับ
ว้าย
นี่
กูจะบ้า มันไม่เล่นนะ ยอด 2,000 ภายใน8 ชั่วโมง ลงคลิปตอนตี 2ไม่เล่นนะ กูจะบ้าตอนนี้แป๊บนึงหวีผมก่อนหวีผมก่อน
ลงคลิปตอนตี 2นะครับ
เขาว่า ของใบหน้า โอเค
<laughs>
ทุกคนอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งของเขาจริงจริงๆมาก
เออ เออ
คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ฉันลงคลิปไปค่ะและพร้อมท่องกระดาษอุ๋งอิ๋งลงคลิปตอนตี 2เพื่อท้าทายระบบอุ๋งอิ๋งตื่นเช้ามา ยอดผู้ติดตามขึ้นมาอีก 2,000เพื่อที่จะได้ 50,000ดิฉันบอกไว้ว่าสิ้นเดือนนี้30ขอให้มันถึง
ตอนนี้นะครับ
8 ชั่วโมงถึง
ก็ถึงเรียบร้อยแล้ว 8 ชั่วโมงครับทุกคนเลขสวยอีกด้วยนะครับ ทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ไป support ทางช่องที่สุด Official กันเยอะๆนะครับ ไปกด Subscribe นะครับทุกคนเยอะๆนะครับทุกคนเพราะว่าอีกหนึ่งช่องเลยที่ support น้องนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ติดตามพี่เขาเรื่อยๆเลยแฟนคลับ FC ก็จะส่งมาให้ดูตลอดนะครับว่าทางด้านช่องที่สุด Official เนี่ยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่พูดถึงน้องอะไรบ้างนะครับบางทีอุ้มอิ่มก็เข้าไปดูเรื่อยๆนั่นแหละครับทุกคนเนาะก็ดีใจด้วยแล้วก็ขอให้ทางด้านพี่กระติบนะครับที่สุด Official เนี่ยปังปังดังๆ ไปพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แล้วกันนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอให้เป็นพลังบวก สำหรับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไปนะครับทุกคนอุ้มอิ้มเนี่ยได้ติดตามคือในช่วงที่ออกเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยโอ้โหพี่กระติบนะครับหรือว่าช่องที่สุด Official เนี่ยเขาก็ได้มีการแบบว่าโอ้โหเชียร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดๆเลยนะตั้งแต่เอิ้นฮักนางเอกน้อยมาเขาก็ได้มีการ react นะครับทำให้ผู้ติดตามในช่องพี่เขาเนี่ยก็หันมาสนใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะทุกคนน้องก็ได้มีฐานแฟนคลับ FC เพิ่มมากยิ่งขึ้นและอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ได้มีการไปไล่ดูพี่กระติบนะครับเขาก็จะมีการ react เกี่ยวกับวัฒนธรรมของอีสานแล้วก็ ศิลปินดาราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่ใช่แค่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเราก็ มองว่าพอพี่เขามา react แล้วก็มาเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้ฐานแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยกระจายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีคนรู้จักน้องเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากช่องที่สุด Official ด้วยโอ้โหนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนนี่คือเป็นการที่ยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับมาทำคลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับฐานแฟนคลับของพี่เขาของช่องที่สุด Official ด้วยเนี่ยก็จะมาติดตามก็จะมาแบบว่ามาสนใจว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะทำไมช่องที่สุด Official เนี่ยถึงนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่อยจังเลยองค์กรสาวน้อยบ่อยจังเลยใช่ไหมครับฐานแฟนคลับของพี่เขาก็จะมาซึมซับจากพี่กระติบนี้แล้วก็หันมาเอ็นดูแล้วก็มารักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเหมือนกับว่าอยากมาหาต้นฉบับว่างั้นเถอะว่าเอ๊ะเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหน story เป็นไปเป็นมายังไงถูกไหมครับก็เหมือนช่องอิ่มข่าวกระแสเองเนาะก่อนที่จะมารู้จักอุ๋งอิ๋งเนี่ย อุ้มอิมก็ทำเกี่ยวกับแบบว่าข่าวการเมืองดาราอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ฐานแฟนคลับของเราเองหรือว่าคนที่ติดตามช่องเรามาก่อนเองเนี่ยก็จะมาสนใจอุ๋งอิงด้วยก็เหมือนกับเพิ่มฐานแฟนคลับก็คือแบบโอ้โหยูทูบเบอร์เนี่ยหันมาทำอะไรแบบนี้อุ้มอิมมองว่าเป็นอะไรที่ดีเกี่ยวกับอุ๋งอิงมากๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิงนี้นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีทางด้านคุณน้ำเพชรสตูดิโอเนาะที่อุ้มอิมได้มีการนำเสนอข่าวไปน้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยแม่ใหญ่มิวเนี่ยมาท้าทายระบบอุ๋งอิงนะบอกว่าวิวขึ้นจริงเหรออุ้มอิม พูดถึงอุ๋งอิงเนี่ยวิวจะขึ้นจริงเหรอปรากฏว่านะครับยอด sub นางตอนนี้ทะลุ 50,000 ไปแล้วนะครับทะลุ 50,000 เหมือนพี่กระติบเลยแล้วก็ยอดวิวนางแบบพุ่งกระฉูดมากๆนะครับอย่างที่บอกว่าน้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยนานๆทีนะครับจะอัพคลิปวิดีโอให้พวกเราได้ดูกันและวันนั้นอยู่ดีเป็นอะไรไม่รู้นางก็อัพคลิปมาท้าทายกับระบบอุ๋งอิงบอกว่าคาถาอุ๋งอิงได้ผลจริงหรอ นะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยแล้วก็อยากจะบอกพี่กระติบเหมือนกันทางช่องที่สุด Official เนี่ยบอกว่าอุ้มอิ่มก็เจอมาเหมือนกันเกี่ยวกับคาถาอุ๋งอิงเนาะตอนนั้นก็คืออุ้มอิ่มเนี่ยไปจัดรายการวิทยุเหมือนกันแล้วก็โอ้โหเราไปจัดรายการวันแรกเลยนะครับแล้วเราแบบ คือมี FC คนหนึ่งอ่ะบอกว่าอุ้มอิ่มท่องคาถาอุ๋งอิงเลยอุ้มอิ่มก็พนมมือสิครับแล้วก็อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะปรากฏว่าโอ้โหคนเนี่ยจากดูประมาณ40คนในไลฟ์ของคนลูกทุ่งนะครับตอนนั้นคือเขาเพิ่งเปิดเพจใหม่ด้วยทีนี้นะครับทุกคนปรากฏว่าโอ้โหพุ่งมาประมาณ500กว่าคนนะครับทุกคนจากคาถาอุ๋งอิงนะครับ แฟนคลับมาแชร์ แฟนคลับมาแชร์ จนทำให้แบบว่าโอ้โหคาถาเนี่ยทำให้ยอดวิวพุ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออุ้มอิ้มก็เจอกับตัวเองหลายคนก็คืออย่างพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยโทรมาสายตรงมาหาอุ้มอิ้มบอกว่าน้องอุ้มอิ้มครับพ่อเนี่ยถูกรางวัลเพราะคาถาอุ๋งอิ๋งนะ อยากจะโอนเงินให้อุ๋งอิ๋งอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนอุ้มอิ้มเจอบ่อยมากๆเลย แล้วก็มาขอคิวงานน้องเพื่อที่จะไปดูน้องอะไรแบบเนี้ยคาถาน้องเนี่ยแบบ อุ้มอิ้มมองว่าต้องเป็นคนที่คือรักน้องด้วยหัวใจจริง ๆ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือจูนกันติดกับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ดีกว่านะครับ อย่างทางช่องที่สุดเนี่ยเขาจูนกันติดไงครับทุกคน พอเขานำเสนออุ๋งอิ๋งกับพลังบวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบว่าอ่ะผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับช่องที่สุด Official ด้วย และล่าสุดอุ้มอิ้มไปไล่ดูคลิปวิดีโอของช่องที่สุดนะครับ เหมือนกับว่ามีการไป react นะของรายการหมอลำไอดอลด้วยนี่นะครับนะก็โอ้โหก็ฝากพี่กระติบนะครับ เชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่ามีโปสเตอร์เนี่ยออกมาแล้วนะครับทุกคนโปสเตอร์อุ๋งอิ๋งในรายการหมอลำไอดอลด้วยก็คือแบบเป็นป้ายใหญ่แบบ big อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนเนาะขึ้นมากับพ่อโจเลย และในขณะที่ทีมอื่นเนี่ย ไม่มีนะครับไม่มีรูปขึ้นมีรูปขึ้นแค่คนเดียวแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาคู่กับพ่อโจเลย ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ขอแสดงความยินดีนะกับทางด้านที่สุด Official ด้วย แล้วก็ฝากช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับสำหรับ ช่องที่สุด Official นะครับติดตามอยู่นะครับ แล้วก็คืออาจจะไม่ได้ดูทุกคลิป แต่ว่าเราเนี่ยโอ้โหเห็นแฟนคลับเนี่ยส่งมาให้ตลอดเลยนะครับ อย่างทางด้านพี่กระติบเนี่ยพูดอะไรเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งแฟนคลับก็จะมีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูตลอดนะ แล้วก็มีโอกาสเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ไปกด Subscribe ช่องที่สุด Official กันเยอะๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอิ่มจะปักหมุดเนาะลิงก์ช่องของทางด้านที่สุด Official เนี่ยเอาไว้ให้ทุกคนไปช่วยกันติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนครับ